สวัสดีครับพบกับรายการ Hardcore Review ครับผม วันนี้อยู่กับเอกดีเซลครับผมเทปนี้เทปพิเศษครับ เราจะมีการปรับปรุงรายการกันขึ้นมานะครับ ในรูปแบบใหม่กันเลยทีเดียว จะเป็นยังไงก็รอติดตามกันได้ครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับถือว่าพิเศษมากเราจะมีแมตช์ไฮไลท์ให้ชมกันถึง 2 แมตช์ด้วยกันนะครับ เพราะว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจบเลกแรกด้วยการออกไปเยือนขุนศึก saraburi ครับ วันนี้เราก็มาเปิดบ้านเปิดเลก 2 กันที่ไทยญี่ปุ่นดินแดงแห่งนี้พบกับขุนศึก saraburi อีกเช่นกัน วันนี้เลยนำเสนอทีเดียว 2 แมตช์รวดเลยครับผม แล้วก็ช่วงต่อไปนะครับก็จะเป็นช่วง Hardcore Talk นะครับ วันนี้เราจะไปคุยกับแฟนคลับคนไหน มีอะไรน่าสนใจบ้าง รอติดตามกันได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ภาพบรรยากาศภาพความประทับใจ ภาพแฟนคลับของเรานะครับ ที่ทั้งไปเยือนที่ saraburi และทั้งที่บรรยากาศที่ไทยญี่ปุ่นดินแดงแห่งนี้นะครับ ติดตามได้เลยทั้งหมดนี้อยู่ในรายการ Hardcore Review ทาง www.bufc.in.th แห่งนี้นะครับผมติดตามชมได้เลยครับ
พี่ใต้วันนี้ว่าไง วันนี้ว่าไง
หิวข้าว
หิวข้าว
หิวข้าวอีกแล้วเอาพี่ลอมดอนไม่ใช่เหรอเนี่ย
เปล่าทำไมอ่ะ วันนี้ต้อง3 แต้มดิ
สามแต้มนะ
3 แต้ม
ถ้าเกิดชนะผมเอาออก ถ้าไม่ชนะก็ตัดไป
ถ้าวันนี้ไม่3 แต้มก็ไม่ต้องขึ้นไทยลีก
ไม่ต้องขึ้นถ้าเกี่ยวอะไรพี่ไม่เกี่ยวนะ
สปอนนึกว่าเป็นสปอนเซอร์
ไม่รู้จะไปชนะใครอยู่แล้ว
นี่ครับ
ซื้อตัวพี่ซื้อตัว
นะ
ซื้อตัว หวังว่ายังไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับได้ต้องถามอาจารย์
ไม่ผมไม่รู้เรื่องผมคนนอก
ไม่เอาไม่เอาเร็วเอาพี่ก่อนเอาพี่ก่อน
อะไรอ่ะ
ซื้อตัวว่าไงพี่
ตัวก็
ซื้อตัวเปลืองเงินครับ
มันก็ต้องปรับอะนะ
ว่านะ
ทีมอื่นเขาก็นั่น เขามีช่วง เสริมทีมก็เสริมถ้าไม่เสริมก็ต้องดูว่ามีวิธีอะไรที่ไม่ต้องเสริมแล้วมันจะดี
ไอ้ยา
แต่เรากองเชียร์เนาะ
คมแท้ๆลงกองเชียร์พี่
ไว้รวบยอดทีเดียว
เออ
สวัสดีครับ วันนี้รายการ Hardcore Review นะครับ พาทุกท่านมาที่สนามอบจ จังหวัด saraburi นะครับ มาพบดูเกมระหว่างกับ saraburi กับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งเราฟอร์มหลุดแพ้ต่อเนื่องกันมา 2 นัดนะครับ 2 นัดโดนไป 7 ลูก ก็มาดูกันว่านัดนี้จะกลับมาคืนฟอร์มได้หรือไม่นะฮะสำหรับผู้เล่นนะครับ รายชื่อผู้เล่นวันนี้ก็มีอันโตนินนะครับยืนเป็นผู้รักษาประตูนะครับ แล้วก็มีกรวิทย์มีกิติศักดิ์นะฮะมีสมควร มีวิทยาหมัดหลำนะฮะแล้วก็มีกองแมงกัสมี่อาลีฟอสจีนะฮะ แล้วก็กรวัตรปิ่นกองคิวสันเดียสมปองสอแลบแล้วก็พลวุฒิดอนจุ้ยนะครับ ซึ่งวันนี้มาในระบบ 4-4-2 เหมือนเดิมนะ ก็มาดูกันว่านะครับ วันนี้เราจะกลับมาคืนฟอร์มได้หรือไม่ 90 นาทีรู้กันครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอในสนามครับ
Get your motor running.
มอบของที่ระลึกนะครับ ของสโมสร
Get
ของแฟนคลับของทางด้านแบงคอกยูไนเต็ด แล้วก็ช่วงท้ายของแฟนคลับของ
saraburi เอฟซี แล้วก็ ในนัดหน้านะครับนัดต่อไป กับ saraburi เอฟซีก็จะออกไปเยือนแบงคอกยูไนเต็ด ในวันพุธที่
จบไปแล้วนะครับสำหรับ 90 นาทีวันนี้นะผลปรากฏว่าเรา กลับมาชนะ saraburi ได้2-1นะจากการยิงของสมปองสอแหลมในนาทีที่ 10 แล้วก็โรแมนแกสมี่นะ ซึ่งยิงประตู 2-1 นะครับวันนี้เกมค่อนข้างจะสนุกตื่นเต้นนะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะต้องลุ้นมากๆเลยนะครับ
ครับผม
นัดต่อไปเราจะกลับไปเล่นในบ้านแล้วนะฮะ
ที่ไหนครับ
ที่ไทยญี่ปุ่นนะครับนัดต่อไปเราเปิดบ้านพบกับ saraburi FC นะฮะในวันพุธที่จะถึงนี้นะครับยังไงกลับไปติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ยังไงขอลาไปก่อน วันนี้มีความสุขครับขอบคุณครับ
ปืนด้านวะ
ปืนลูกปืนเลย
นี่และแกล้งปล่อยเลยนะ ปล่อยเลยนะ เอาวันนี้เป็นสตาฟเหรอ ครับ โจ๊กวันนี้เอากี่ลูกครับพี่ วันนี้คิดว่าผลเป็นไง
เอา 4-1 อ่ะ
4-1
<laughs> มั่นใจ
ได้โดนครับพี่
มันใจได้ดิ
<laughs> พี่เนนนะพี่
น่าจะ 4-0 เนี่ยเราจะไม่เสียวันเนี้ย
4-0 โอ้ย แล้ววันนี้ใครลงพี่รู้ยัง
ยังไม่รู้เลย
อ๋อ เดี๋ยวรอ
ฉันเอาโรตีเลยแล้วกันนะขอไปใส่ไข่ละก็ใส่นมเยอะๆจะกินโรตีสักทีใส่นมเยอะๆ
สวัสดีครับ แฟนคลับของ Hardcore Review นะครับวันนี้พบกับผมนะครับต้องพาคินนะครับก็ต้องสบถนั่นเองนะครับสำหรับชาว Hardcore ก็วันนี้นะครับเราก็เป็นแมตช์กลางสัปดาห์นะครับที่แบงคอกยูไนเต็ดของเรานะครับจะพบกับกัฟ saraburi นั่นเองนะครับก็เป็นกลางสัปดาห์และเป็นแมตช์แรกของเลก2ด้วยนะครับวันนี้นะครับสำหรับตัวผู้เล่นนะครับของเราก็จะมีโกนะครับผู้รักษาประตูเป็นแอนโทนินนะครับแล้วก็แบ็คขวานะครับเป็นเจ้าหนึ่งนั่นเองนะครับคมกิจแล้วก็ตรงกลางคู่ก็จะเป็นคิวสันดีแอสกับกรวิทย์นาวิเศษนะครับส่วนแบ็คซ้ายก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับเจ้าคิวพลวัฒน์นะครับแล้วก็กองกลางก็จะเป็นอาลีปอจีนะครับแล้วก็ โบลิ่งนะครับแล้วก็ตัวใหม่ครับวันนี้วิศรุตมนาศรีได้ลงเป็นตัวจริงนะครับเลกแรกนะครับนัดแรกก็ได้ลงเป็นตัวจริงเลยนะครับแล้วก็กองหน้าก็จะมี สมปองเสาแหลมนะครับแล้วก็ โรแมนกัสมี่นะครับรวมถึงจูนูลูโน่ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวไปชมเกมกันครับมั่นใจว่าวันนี้3แต้มแน่นอนครับเชิญครับ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ไอ้ ต้องหาเจอ ต้องนั่นอ่ะ
จะจับ2ตัวพอนะ
3แล้วอ่ะ เอา3ไปจับ
จะมันฉันเอาโรตีเลยแล้วกันขอไปใส่แครอทใส่นมเยอะๆจะกินโรตีสักทีใส่นมเยอะๆใส่ใจลงไปด้วยคงดีใส่นมเยอะๆไม่ต้องมากินโรตีฉันทั้งปีใส่นมเยอะๆแล้วเรามา ก็ทำไมโคตรดี
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของ Hardcore Talk นะครับผม ขอ talk พี่แหมใจเย็น เห็นหน้าเห็นตากันแล้วครับ วันนี้ก็เป็นกองเชียร์อาวุโสอีกท่านหนึ่งที่เราจะมาพูดคุยกัน
เฮ้ยอาวุโสอะไรเฮ้ย
พี่มาตั้งแต่รุ่นแรกไง
เฮ้ยคำว่าอาวุโสไม่ใช่แก่ผมยังหนุ่มอยู่
แหมพี่ปีหน้าก็ 48 แล้ว โอเค
36 ไม่ใช่
แนะนำเลยแล้วกันอาจารย์กระลอกน่ารักครับสวัสดี
ให้ตรงให้ตรงพี่แต๊ก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ก็ เป็นไงบ้างพี่วันนี้ลูกเกมหลังจากเราดูเกมกันเสร็จแล้ว
ก็ ตื่นเต้น
ครับ
ทุกรูปแบบนะครับเกมเราก็เหมือนบอลของพี่เตี้ยเขาเป็นบอลเน้นผลค่อนข้างเน้นผลพอเรานำแล้วเราก็พยายามรักษาสกอร์ครับก็ทำให้ลุ้นไปบ้างแต่สุดท้ายผู้เล่นทุกคนก็สามารถช่วยกันได้เป็นอย่างดีนะครับทั้งกองหน้ากองกลางกองหลังหรือกองหน้าบางทีก็
ครับ ครับ
ยังลงมาช่วยหลังผมถือว่า
<laughs> ดูพี่โจ๊กเล่นดูพี่โจ๊กเล่น
สปิริตทีมเราเริ่มกลับมานะครับผมแต่ว่าถ้าเกิด
ฮะ นี่
จะเน้นผลน้อยกว่านี้นิดนึง
เราอยู่กรุงโซลป่ะพี่มีหิมะตกด้วย
หิมะ
เอาไม่ใช่หิมะด้วยกระดาษ
กรุงโซลเนี่ยโซเวียต
เนื้อ อ่ะ ต้องถามงี้ก่อนพี่
แต่แล้วเมื่อกี้ไม่ถามก่อนเลยอะ
กระลอกเนี่ย เอา ถามต่
เอาถามต่อถามต่อโอเค
อว่าพี่กระลอกเนี่ยเป็นแฟนคลับตั้งแต่ยุคมกรุงเทพมาละจนมาถึง
นี่ใส่เสื้อมองเทพด้วยนี่
นี่ ยุคมกรุงเทพครับชุดได้แชมป์หรือเปล่าพี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ตั้งแต่ยุคนั้นจนถึงปัจจุบันเนี้ยทีมเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศทางไหนมั่งหลังจากที่เราตกชั้นมาแล้วและตอนนี้
เฮ้ยนี่เอาขนมมาดิ
เราก็ยังไม่
กำลังจะ
นี่ขนมมาเอาไปกินอ่ะ
ขึ้นชั้นสักที
เรากำลังสู้ฝ่าฟันอยู่
เอาลงไปล่าง
อ๋อโอ
เรา
เอาป่ะ
เค
จะ
เอาป่ะเอามา
พี่มีมุมมองในเรื่องนี้ยังไงมั่ง
ไปกินข้างล่างไปกินด้วยกันข้างล่าง
ผมคิดว่าในตอนที่มองเทพเป็นแชมป์เนี่ยตอนนั้นไทยลีกมันยังไม่แข็งเท่าตอนนี้รูปแบบการจัดการเนี่ยเรายังไม่ใช่มืออาชีพขนาดนี้นะครับแต่ตอนนี้เรามีการเปลี่ยนแปลงให้เป็นมืออาชีพมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่า
อืมครับ
ถูกต้องนะเพียงแต่บางครั้งเราอาจจะยังเปลี่ยนแปลงไม่ทันกับทีมที่มีสภาพคล่องทางการเงินมากกว่าเรา แต่เราก็
พูดมา2 ปีแล้วเนี่ย
พยายามทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนั่นผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้ววันหนึ่งเมื่อ
ครับ
ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ
ครับผม
ประธานสโมสรอยู่สภาเขาเปิดประชุมสภาแล้วตอนนี้วันนี้ประธานสโมสรไปนี่ไป
ครับ
ไอโคราช
อ๋อไปโคราชนะครับไปดูสวัสดิ์แคทใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ มีงานที่โคราชวันนี้
อ๋อ
ถ้าเอาเป็นว่าเดี๋ยวทิศทางของเราดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเชื่อว่าวันหนึ่งนะครับเมื่อทุกอย่างพร้อมตอนนี้นักเตะเราสปีดก็มาแล้วโค้ชเราก็สุดยอดนะครับ
ครับ ครับ อืม
การจัดการแล้วก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะกลับไปคืนสู่จุดที่เราเคยจากมานะครับ
ครับ ครับผมเอาประเด็นร้อนเลยพี่
เปิดแอร์ดิมึง
โอ้ คือตอนนี้เราเชียร์กันอยู่ฝั่งที่เรียกว่า main stand แต่ฝั่งจริงๆของเราคือฝั่ง hardcore กล้องช่วย pan ไปด้านนู้นหน่อยครับ
แลน
น่า
ฝั่งนู่น
ซึ่งตอนนี้มันเป็นที่นั่งทีมเยือน
เราระวังเห็นเงาอะไรแวบๆไหม
อะไรอ่ะ <laughs>
แล้วอย่างไร
พี่ล่อคิดว่า พี่ล่อเคยเชียร์ทั้งตรงเนี้ยกับฝั่ง hardcore พี่ล่อว่าความต่างระหว่างฝั่งเนี้ยกับฝั่งนู้นเป็นยังไง
ผมรู้สึกว่าสมัยที่เราเชียร์ในฝั่งนู้นความดุเดือดเรามากมากกว่านี้นะแต่ว่าโอเคตอนนี้คือ
อืม
stand เรายังไม่เต็ม
ครับ
เรายังต้องการ entertain สำหรับแฟนคลับคนอื่นด้วยนะครับให้เห็นรูปแบบการเชียร์เพื่อวันหนึ่งเมื่อ
อ่า
stand ฝั่งนี้เต็มแล้วแล้วเราย้ายไปฝั่งนู้น
อืม
คนที่เห็นรูปแบบการเชียร์ของเราสนุกกับเรา
ครับ
joy กับเราเขาก็จะย้ายไปฝั่งนู้นนะครับ
อืม แล้วเมื่อไหร่เต็มพี่
ก็เดี๋ยวเราชนะเรื่อยๆไม่นานไม่นานนะครับคือ
อ่าขึ้นไทยลีกได้เต็มแน่นอน
ใช่ สนามเรามั่นคงเราไม่ย้ายสนามบ่อยๆ
ใช่
รูปเกมเราชนะได้เรื่อยๆผมเชื่อว่าคนกรุงเทพเราก็รักจังหวัดไม่แพ้คนจังหวัดอื่นเหมือนกันคนดินแดงก็รักพื้นที่เราไม่แพ้คนอื่นเหมือนกันเชื่อว่าวันหนึ่งสแตนเราเต็มแน่นอน
อืม อ่า ครับ ครับสุดท้ายพี่พูดถึงนักเตะที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่างวิษณุธนาศรีแล้วก็รวมถึงนักเตะเก่าๆด้วยว่าอยากจะให้กำลังใจอะไรเขาหรืออยากให้ แฟนคลับของเราช่วยให้กำลังใจคนไหนเป็นพิเศษบ้างฝากเลยพี่
ขอให้มีเมียสวย หมายถึงผมเองอยากให้มีเมีย <laughs> ไม่ใช่นะครับวิสรุตเนี่ยผมว่าเขาเป็นนักเตะที่เก่าประสบการณ์
ครับ
ในขณะที่แรงเขาก็ยังดีอยู่
นะฮะ
step basic เขาสามารถประคองทีมได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็พอวันนี้เข้ามาเนี่ยเห็นเลยครับว่ามิติเกมรุกของเราก็มากขึ้น
ครับ
การขึ้นเกมทางซ้ายปกติที่เราบางทีอาจจะขาดไปบ้าง เราก็มีตัวลากเลยมากขึ้น ผมเชื่อว่าเขาสามารถช่วยทีมสร้างมิติใหม่ๆสำหรับเกมรุกนะครับ
อืม
เมื่อทุกอย่างจูนกันเรียบร้อยแล้ว ทีมเราจะเป็นทีมที่น่ากลัวทีมหนึ่งนะครับส่วนนักเตะเก่าๆผมเชื่อว่าทุกคนรักทีมนะครับ
ครับ ครับ
ก็อาจจะต้องตามแท็กติกโค้ชอันนี้แล้วแต่โค้ชละกันว่าปรับแท็กติกปรับจูนกับนักเตะเก่านักเตะใหม่ให้เข้ากัน ผมเชื่อว่าการขึ้นไทยลีกไม่ยากเกินความสามารถของแบงคอกแน่นอน
ครับ ครับผมครับสุดท้ายครับเล่นหนัง AV เรื่องนั้นเป็นยังไงนะ
เมื่อกี้มึงยังไม่สรุปอีก
เล่นหนัง AV เรื่องนั้นเป็นไงบ้างพี่
เขาโกงค่าตัวผมไม่ใช่ จะบ้าไม่ได้เล่น
สรุปภาพหลุดนั้นคือยังไงพี่
ไม่ได้เล่นไม่ใช่ผม
เป็น Talk of the Town ใน Facebook Bangkok โอเคก็พอหอมปากหอมคอแล้วกันสำหรับพี่กระลอกวันนี้นะครับผม
ใครอยากหอมปากคอมึง
หอมเลยหอม
รอเล่น อ่ะ เดี๋ยวจะเลอะเทอะไปกว่านี้ก่อนเดี๋ยวยังไงวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามรายการ Hardcore Review นะครับทาง www
มีคนติดตามด้วยเหรอวะ
มีตั้ง200กว่าวิว
โอเค
อ่ะอีกหน่อยจะเป็นพัน ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามทาง Hardcore Review รายการดีๆของแฟนคลับ Bangkok United อย่างนี้นะครับพบกับพวกเราได้ทาง www.bufc.in.th นะครับรวมถึงFacebook ของพวกเราด้วยนะครับBangkok United Hardcore Fan Club นะครับผมยังไงก็ ฝากติดตามผลงานของพวกเราต่อๆไปครับ
ผมยังไม่เข้าเลย
เข้าตี
เอาเข้า
แหม
โอเค
ติดตามผลงานของ
ของ
อาจารย์
ติดตามผลงานอาจารย์ลอกด้วยนะครับ
AV
AV
อ่า
โอเคก็
เล่นที่ไหนพี่เล่นที่จีนใช่ไหมดูไม่ใช่ญี่ปุ่นอะ
จริงๆเล่นญี่ปุ่นเขาจะใส่โลโก้จีนวันนั้นต้องไปตีตลาดจีนไงไม่ใช่ไม่เกี่ยว
อ๋อตีตลาด <laughs> โอเคครับถ้าเกิดว่าเจอพี่ลอกที่อ่างหรือนวดกระปูที่ไหนก็ทักได้นะครับโอเคสวัสดีครับ
ไปแล้ว ไม่ใช่มึงสวัสดีครับ
เจอทั้งคู่อ่ะ
ไร้สาระ
ผมไม่รู้ โอเค ก็อาจจะเป็นเกมที่ไม่ดี อาจจะเป็นเกมที่ไม่ดีแต่ว่า3คะแนนเท่านั้นเราก็อย่าบอกว่าเราเล่นบนความกดดันค่อนข้างแรง นะฮะแล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆฟื้นตัวก็ยังเชื่อว่า นักเตะที่จะมาเสริมเนี่ย ถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงจริงเนี่ย ก็จะเอามาเท่าที่จำเป็นด้วยเหตุผลที่เราสตุ้งสตังเราก็ไม่ได้เยอะนะครับเราก็อย่างที่บอกวิศรุตมาเนี่ย คือเป็นเรื่องที่เราละเอียดพอที่จะมาแล้วได้เห็นผล ก็จะมีอย่างที่มีข่าวเล็ดลอดไปอย่าง ทีมชาติซีเรียปีกทีมชาติซีเรียก็วันนี้ก็มานั่งดูเกมด้วย ก็ขอดูเขาสักหน่อย นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่เป็นคนหนึ่งที่เล่นชนะเมืองทองมาแล้วก็ได้แชมป์ AFC ครับด้วยปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่น่าสนใจดูที่ว่า จะแพงหรือเปล่า ถ้าแพงไปก็ อาจจะต้องแค่กระปุกมาซื้อ ให้ลองดูเรามี2ที่นั่งต่างชาติคือตอนนี้ปัญหาคือเราต้องหาตัวที่มาสร้างความแตกต่าง อย่างมิดฟิลด์มาโฮเกมให้ได้เพราะตอนนี้เรามีปัญหาจริงแกสมี่กับฉัตรชัยบางทีแล้วยังน้อยเกินไปนะฮะเราต้องยอมรับตรงนี้ด้วยว่าคือจริงๆแล้วถ้าเรามีสู้ดังเยอะเนี่ยอยากได้จริงตอนนี้หน้าเป้ากับมิดฟิลด์ playmaker ที่เก่ง เพราะส่วนอื่นเราพอมีแล้วนะฮะ ก็ บอกแฟนๆว่าให้สู้ต่อ เรามีเท่านี้ก็สู้เท่านี้แล้วผมเชื่อว่าไอ้เท่านี้ มันทำได้เท่านั้น
ครับแล้วควรตอนนี้ควรเป็นยังไงบ้างพี่หลังจากเกมที่แล้วเนี่ยได้ลงเต็ม 90
ครับ ก็เขามีการบาดเจ็บก็เลยต้อง drop เขาไว้นะฮะก็พยายามจะดูอยู่ว่า ควรเขาเล่นได้หน้าเดียวอย่างที่บอกคือเรา พอเราเห็นฟอร์มเขาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจ จะดูแล้วมันยังไม่ใช่ควรที่เรารู้จัก นะครับอาจจะเป็นเรื่องของภาษาเรื่องอะไรต่างๆนะแต่ว่าก็พยายามจะให้เขาปรับตัวให้เร็วที่สุดนะครับนะแล้วก็ที่นั่นคือผมจะพยายามเอา ความสามารถของนักเตะทั้งหมด มาใส่ นะครับแต่ละเกมอาจจะจัดตัวแล้วแปลกๆก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับบางเกมอาจจะจัดตัวรับเยอะเลยเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่าง ในช่วงครึ่งหลังหรืออะไรเงี้ยก็เห็นใจกันด้วยเข้าใจกันนะฮะ มีเท่านี้ก็เท่านั้นสู้ครับ
ครับแล้วก็กับเกมศรีราชาที่มอง
ศรีราชาทีมดีจริงๆ ผมบอกเลยนะครับ ในหัวตาราง ศรีราชาเป็นทีมที่ดีที่สุด เขาเล่นด้วยทีมเวิร์ก ในขณะเดียวกันถ้าตัวเราสมบูรณ์ผมก็เชื่อว่า เราสู้ได้ เราสู้ได้ทุกทีม อยู่ที่ว่าเราจะสู้หรือเปล่า นะครับก็ฝากแฟนๆว่าเรามาสู้ด้วยกันนะครับฤดูกาลนี้เรามาเดินมาด้วยกัน Together
ครับ